ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ที่มีการแข่งขันที่เป็นรูปแบบชัดเจนนะครับ เมื่อก่อนอาจจะเป็นการแข่งขันเฉพาะแต่ละภาคแต่ละจังหวัด แต่การแข่งขันครั้งนี้เป็นการคัดเลือก นักกีฬาทั้งของครูและนักศึกษากศน. ซึ่งนักศึกษากศน.มีทั้งหมดเนี่ย 1,300,000 คน นะฮะใน 1,300,000 คนนั้นก็มีการคัดเลือกกีฬาแต่ละประเภท ระดับตำบล ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด แล้วมาวันนี้ก็คือ 20 จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น มาแข่งขันที่ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิเป็นเจ้าภาพ เพื่อที่จะคัดเลือกตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไปแข่งระดับประเทศ ในวันที่ 6 7 8 ที่ จังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งวันนั้นจะเป็นการแข่งขัน ทั้ง 5 ภาคนะครับ มีกีฬาแข่งขันหลายประเภทนะครับ กีฬาเนี่ยมีทุกประเภท เป็นแบบมาตรฐานนะครับ แต่สำหรับกีฬานั้นก็จะมี ฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อนะครับ แล้วก็แชร์บอล แล้วก็ มี กอล์ฟด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีกีฬาที่พิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นกีฬาของคนพิการ นะฮะ คนพิการซึ่งเราเองสำนักงานกศน.นั้น ได้รับนโยบายจากทางรัฐบาล ให้จัดกีฬา ให้สำหรับพี่น้อง ที่เป็นผู้พิการที่เรียนอยู่ในกศน.ปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมด 13,000 กว่าคน นะฮะซึ่งทางรัฐบาลก็เห็นความสำคัญตรงนี้ก็มอบให้กศน.นั้นได้ร่วม ทำกิจกรรมให้เป็นประโยชน์ต่อผู้พิการ ทำให้ผู้พิการนั้นเกิดมีความรู้สึกว่า เป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อสังคมเช่นเดียวกัน ก็เลยให้มีการแข่งขันกีฬาของคนพิการร่วมไปด้วยนะครับ ฉะนั้นกิจกรรมในวันที่ 6 7 8 ของเดือนกันยายนที่จะถึงนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีการคัดเลือกแต่ละภาค นะครับ แต่ละภาคก็คัดเลือกเช่นเดียวกันกับของภาคอีสาน คือกศน.ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็อยากฝากตรงนี้นะครับ ก็เรื่องกีฬาต่างๆทุกประเภทนะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นการเชื่อมความสามัคคีให้กับหมู่คณะของนักศึกษา 1,300,000 คนที่มาแข่งขันในวันนั้น แล้วก็ผมเชื่อว่า ทางอีสานจะจัดขบวน พาเหรด อย่างยิ่งใหญ่พอสมควร เพราะอันนี้มาบ้านตัวเองแล้วก็ อะไรเป็นจังหวัดที่ เป็นภาคที่มีจังหวัดมากที่สุด ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ ก็ฝากสื่อมวลชนนะครับ ได้ช่วยประชาสัมพันธ์กศน.เกมครั้งที่ 3 ที่คัดเลือกในวันนี้ก็คือวันที่ 7 ที่ 8 สิงหา แล้วก็จะไปแข่งจริง ที่ หนองคายในวันที่ 6 7 8 กันยานะครับผมก็เชื่อว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวกศน.จะทำให้คนกศน.และนักศึกษากศน.นั้นสามัคคีและร่วมแรงร่วมใจกันทำกิจกรรมต่างๆให้เกิดขึ้นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะการกีฬาเท่านั้นแหละครับที่จะทำให้เรารักกัน สามัคคีกัน ทำให้องค์กรนั้นเป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็งและก็ทำให้องค์กรนั้นเกิดความประสบความสำเร็จในกิจกรรมต่างๆ